ด้วยแรงบิดนะครับระดับ 500 นิวตันเมตรครับขึ้นง่ายมากเลยนะครับอยากให้ลองใช้รอบเครื่องประมาณนะครับ 1,100 1,200 รอบขึ้นได้นะครับ
ครับ
เมื่อขึ้นไปแล้วลองเหยียบเบรกหยุดรถได้ คราวนี้เราจะลองตัว HAC นะครับหรือว่า Hill Start Assist Control ก็คือช่วยออกตัวขณะที่ออกตัวบนทางชัน
อืม
ครับเดี๋ยวรอคันหน้าสักครู่
ได้ครับ
อันนี้ตัวอย่างคันหน้านะครับนี่คือหยุดนะครับ เมื่อหยุดพร้อมจะไปยกคันเร่งแล้วเหยียบคันเร่งอีกทีครับขอโทษที
อ่า
ยกเบรกนะครับเหยียบคันเร่งอีกที
ยกเบรกครับผม
รถก็จะไม่ไหลถอยกลับลงมา
แต่คันเร่งเบาๆนะครับผม
แต่คันเร่งเบาๆครับนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับผมเหยียบนี่ครับ 1,100 1,200 อยู่ประมาณนี้ขึ้นง่ายๆเลยแล้วผมหยุดนะครับเหยียบเบรกปุ๊บ ยกเท้าออกจากเบรกครับไม่ไหลครับเหยียบคันเร่งครับ
อืม
รถจะไปข้างหน้าอย่างเดียว ต่อมานะครับจอดนะครับคราวนี้ใช้ DAC ครับ
เปลี่ยนเป็นลงครับผม
ผมอยู่ตรงนี้ ในรุ่นเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้คือเพิ่มเติมในเรื่องของความนุ่มนวลการทำงานที่เร็วขึ้น
ครับ ครับผม
ครับ ปล่อยได้เลยครับ ปล่อยเบรกได้เลย ก็จะเบรกลงมาอย่างนุ่มนวลครับ ใช้งานเสร็จแล้วแนะนำให้ปิดนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้ครับ ผมจะลองใช้ walking speed นะครับ ปกติรอบเครื่องเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วง 850 800 นะครับ อันนี้เมื่อเราเข้าโหมด 4 Low ปุ๊บ รอบเครื่องจะลดลงมาเหลือประมาณ 650 นะครับ
อ่า
ปล่อยครับ ในขณะที่รอบเครื่องเดินเบาๆนะครับ มันทำให้เราผ่านพื้นที่ที่เป็นอุปสรรคเนี่ยได้นุ่มนวลขึ้นครับ
ครับ
ลดการกระชากของตัวรถ นะครับ
คือปล่อยให้รถไหลไปไม่ต้องเหยียบเร่ง
ก็ได้ใช่ครับ นะครับ ถ้าบอกว่าไม่ใช่เนินที่ สูงชันมากหรือว่าติดหนักๆนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่งก็ได้
ครับ
เช่นนะครับ เส้นทางข้างหน้า นะครับ มีเนินสลับไปมา ตรงนี้ก่อนจะเข้าไปเดี๋ยวขออนุญาตผมชี้ตรงนี้ให้ดูเล็กน้อย อันนี้คือหน้าจอตัวใหม่นะครับ อันนี้คือบอกมุมของล้อหน้าตัวอย่างนะครับ ผมเลี้ยวขวา
ครับอ๋อโอเค
เห็นไหมครับพวงมาลัยตรง คนขับอาจจะหลงทิศทางละ
อืม
ตัดเราดูจากตรงนี้ได้ว่ารถกำลังล้อเลี้ยวขวาอยู่ใช่ครับนะครับ
ว่า รอเลี้ยวอยู่
อันนี้ก็ไว้สำหรับใช้งานพื้นที่ออฟโรด
ครับ
ตัวพวงมาลัยเองก็นะครับมีระบบที่เรียกว่า VFC นะครับเบาขึ้นครับอันนี้ตัวอย่างติดนะครับ
อ่าครับผม
เร่งเบาๆครับ คอยดูนะครับนี่คือ ATRC อาการกระตุกที่เรารู้สึกนะครับนั่นคือรถพยายามจับเบรกที่ล้อแล้วถ่ายกำลังไปล้ออีกด้านหนึ่ง
อืมครับผม
นะครับก็คือล้อที่เกาะถนน เรียบร้อยเป็นยังไงบ้างครับ
นิ่มเลยครับนิ่มมากเลยครับ
นิ่มดีใช่ครับไม่ทราบด้านหลังเป็นยังไงครับเวลาล้อหลังกระแทกลงเนินอย่างนี้
ก็นิ่มนะคะ
นิ่มขึ้นนะครับใช่ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับผลจากการปรับปรุงระบบต่างๆครับ เรียบร้อยครับ